ช่วงนี้พวกเรามา วัดเยอะเหลือเกินนะ เกือบเท่าวัน เสาร์อาทิตย์แล้ว คนจีน เกินครึ่งมั้ง อุตส่าห์มาไกล ธรรมะนะไม่ต้องไปเที่ยวหาที่อื่น ถ้าเราเที่ยวหาธรรมะที่อื่นเราจะไม่เจอหรอก ที่ไม่ได้หลงหลงทาง อยากรู้จักธรรมะก็ หัดปฏิบัติเอา สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของสติปัฏฐาน ถ้าเรารู้จัก วิธีการปฏิบัติในสติปัฏฐาน อยู่ที่ไหนเราก็ทำของเราเอง ไม่ต้องยุ่งกับคนอื่น ไม่ต้องถามใคร สติปัฏฐาน เป็นทางสายเดียวนะ ที่จะทำให้เราเข้าใจธรรมะเข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ ไม่มีเส้นทางที่สอง สติปัฏฐานนั้นเราก็ต้องพึ่งตัวเอง เรียนรู้ตัวเอง อย่าหวังพึ่งคนอื่นอย่าหวังพึ่งกระทั่งครูบาอาจารย์ ต้องเดินด้วยตัวเองให้ได้ เราไปหาครูบาอาจารย์ไปฟังวิธีปฏิบัติ รู้วิธีปฏิบัติแล้วต้องลงมือทำเอา หลายคนน่าสงสารนะกระทั่งในเมืองไทยเนี่ย สำนักต่างๆมันเยอะแยะไปหมดเลย บางที่มันก็หลอกเอาเงินอะไรอย่างนี้ ที่ก็สอนอะไรที่นอกลู่นอกทาง ไม่ใช่ศาสนาพุทธจริงๆ ไปเป็นศาสนาผีบ้างอะไรบ้าง ศาสนาพุทธเนี่ย จะตอบโจทย์เราสำคัญข้อเดียวแหละ ทำยังไงเราจะไม่ทุกข์ จะตอบโจทย์อันเดียวคือไม่ทุกข์ วิธีที่เราจะไม่ทุกข์เนี่ย เราต้องมาดู ความทุกข์มันอยู่ที่ไหน ความทุกข์อยู่ในร่างกาย ความทุกข์อยู่ที่จิตใจ ความทุกข์มันก็ตั้งอยู่ในสองที่นี้เท่านั้น พระพุทธเจ้าสอนเรา ว่าทุกข์เนี่ยให้รู้ ไม่ใช่ให้หนี ไม่ใช่ให้พยายามละ แต่ว่าให้รู้ อย่างเราทำสติปัฏฐานรู้สึกร่างกาย ดูร่างกายไปเรื่อยๆร่างกายหายใจออกก็รู้หายใจเข้าก็รู้ยืนเดินนั่งนอนก็รู้ เคลื่อนไหวหยุดนิ่งก็รู้ รู้แล้วเราเห็นอะไร เราจะเห็นในร่างกายนี้ไม่มีอย่างอื่นหรอกนอกจากทุกข์ เราหายใจออกก็เพื่อแก้ทุกข์ของการหายใจเข้า หายใจเข้าก็เพื่อแก้ทุกข์ของการหายใจออก เราเปลี่ยนอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนเราต้องเคลื่อนไหวต้องหยุดนิ่ง ก็เพื่อแก้ความทุกข์นั่งนานๆมันทุกข์มันเมื่อยมันปวด ต้องเปลี่ยนอิริยาบถลุกขึ้นเดินอะไรอย่างเงี้ย เดินนาน ก็ทุกข์อีกแล้ว ก็ลงมานั่งนั่งนานก็ทุกข์ลงไปนอนอะไรอย่างเงี้ย เราหนีทุกข์อยู่ตลอดเวลานะ เพราะในความเป็นจริงร่างกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ ทุกข์เพราะความหิว อิ่มเกินไปก็ทุกข์อีก กระหายน้ำก็ทุกข์อีก เจ็บไข้ขึ้นมาก็ทุกข์อีก แก่ก็ทุกข์ แก่แล้วไม่ต้องมีใครทำอะไรนะทุกข์โดยตัวของมันเอง ร่างกายเราเคยเคลื่อนไหวว่องไวทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ พอแก่แล้วจะลุกจะนั่ง จะเปลี่ยนท่าทางอะไรนะจากนอนอยู่จะลุกขึ้นมา ต้องค่อยๆลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมานั่ง แล้วถึงจะยืน มันจะไม่ได้ลุกพรวดพลาดได้เหมือนเด็กๆแล้ว เพราะจริงๆแล้วร่างกายเรานะเต็มไปด้วยความทุกข์มากมาย สุดท้ายร่างกายนี้จะถูกความทุกข์บีบคั้นจนแตกสลาย ในวาระสุดท้าย ร่างกายจะถูกความทุกข์จนบีบคั้นจนกระทั่งแตกอยู่ไม่ได้ นี่คือความจริงของร่างกาย นี่คนทั่วไปเนี่ย หนีการรู้ทุกข์ ไม่ยอมรู้ความจริงของทุกข์ หลอกตัวเองไปเรื่อยๆหาอะไรทำให้เพลินๆไปเรื่อยๆจะได้ลืมความรู้สึกตัวลืมกายลืมใจของตัวเอง อันนั้นเรียกว่าหนีทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนเราให้รู้ทุกข์นะไม่ใช่ให้หนี เพราะงั้นทุกข์อยู่ที่ร่างกายเราคอยรู้สึกลงในร่างกายเรื่อยๆวันใดที่จิตใจเรายอมรับความจริงได้ ว่าร่างกายนี้คือก้อนทุกข์ เกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เราเห็นว่ามันเป็นธรรมดาอย่างนี้ใจยอมรับได้ งั้นเราต้องเห็นความจริงของร่างกายนะจนยอมรับความจริงของร่างกายได้ ร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องทุกข์ ไม่มีใครหนีได้ หลายคนก็พยายามหนีนะด้วยการหาอะไรเพลินๆมาทำมาเล่นมาเที่ยวมากิน เพื่อให้ลืมความจริงของร่างกาย แต่วาระสุดท้ายหนีไม่รอดแล้ว วาระที่ความตายจะมาถึงตัว ทำไงก็หนีไม่พ้น คนที่ไม่เคยฝึกอ่ะ พอใกล้จะตายมันเจ็บหนักใกล้จะตายมันทุรนทุรายจิตใจเศร้าหมอง ในขณะที่ผู้ฝึกกรรมฐานเราเห็นความจริงมาตลอด ร่างกายนี้คือตัวทุกข์ เวลาจะตายมันจะรู้สึกนะว่าตัวทุกข์มันกำลังจะแตก เมื่อตัวทุกข์มันจะแตกนะไม่ใช่ตัวเราจะตายแล้ว ตัวทุกข์มันจะแตกนะ ไม่ใช่เรื่องน่าเสียใจ เป็นเรื่องธรรมดา ใจจะไม่ทุกข์นะ เวลาเจ็บไข้เงี้ย เรารู้ความจริงของร่างกายว่าร่างกายมันเป็นตัวทุกข์ เวลาเกิดเจ็บป่วยมากๆนะ จิตใจเรายอมรับความจริงได้เราไม่ทุรนทุราย หลวงพ่อเคยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะ ไปให้คีโม อยู่โรงพยาบาลตั้งหลายเดือน บางคนก็รอดบางคนก็ตายนะ พวกหมอพวกพยาบาลเข้ามาเยี่ยมมาถามอยู่เรื่อยๆหลวงพ่อไม่ได้อยู่วัดต้องมาอยู่โรงพยาบาลเนี่ย หลวงพ่อเบื่อไหมหลวงพ่อเหงาไหม แล้วร่างกายไม่สบายเจ็บโน้นเจ็บนี่นะ เดี๋ยวก็เจาะเลือด เดี๋ยวผ่าตรงนั้นผ่าตรงนี้ หลวงพ่อบอกหลวงพ่อเฉยๆนะไม่เบื่อ อยู่ที่ไหนเราก็มีความสุขที่นั่น ไม่เหงา จะเหงาทำไม เรามีธรรมะอยู่กับใจเราเป็นเพื่อนเรา หายใจเข้ารู้สึกตัวหายใจออกรู้สึกตัว มีลมหายใจเป็นเพื่อน เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนแท้นะเป็นเพื่อนตาย อยู่กับเรา จนวันตายเลยลมหายใจ งั้นหลวงพ่อไม่เหงาเพราะหลวงพ่อมีเพื่อนคือลมหายใจของตัวเอง หลวงพ่อเข้าใจธรรมะ ร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนี่เป็นธรรมดา เวลามันเจ็บขึ้นมาเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องไม่เจ็บ อย่างทุกวันนี้ไม่เจ็บ แต่ว่าแก่ ก็อยู่กับความแก่อย่างมีความสุข คนหนุ่มคนสาวนะเสียเปรียบหลวงพ่อนะ คนหนุ่มคนสาวยังไม่เคยแก่ ไม่มีประสบการณ์ หลวงพ่อนะมีประสบการณ์เคยเป็นหนุ่มมา แล้วก็มีประสบการณ์ในความแก่ด้วย ประสบการณ์เยอะนะ เราไม่รู้สึกว่าความแก่เป็นเรื่องน่ารังเกียจอะไร นั่นคือประสบการณ์ชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นใจที่มันยอมรับความจริงได้นะ ว่าเราต้องแก่เราต้องเจ็บเราต้องตายเป็นเรื่องธรรมดา ใจที่ยอมรับธรรมดาได้คือใจที่เข้าใจธรรมะนั่นแหละ ธรรมะ ธรรมดา คนเราทุกข์ เพราะไม่อยาก ได้ธรรมดา อยากผิดธรรมดา อะไรบ้างที่ไม่อยากอยากอยากให้ผิดธรรมดาอะไรบ้าง อยากไม่แก่อยากไม่เจ็บอยากไม่ตาย นี่เป็นความอยาก ล้วนแต่ผิดธรรมดาทั้งนั้น อยากแข็งแรงตลอดกาล อยากเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดกาล อยากหน้าตาดีอะไรอย่างนี้ มีแต่ความอยาก ทุกสิ่งที่อยากมันล้วนแต่ของไม่มีของเป็นจริงไม่ได้ อยากไม่แก่เป็นจริงไม่ได้อยากไม่เจ็บอยากไม่ตายเป็นจริงไม่ได้ คนเราเริ่มแก่ ตั้งแต่เกิดมาวันนาทีแรกนะก็เริ่มแก่ไปหนึ่งนาทีแล้ว เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมการเจริญสติปัฏฐานนะถ้าเริ่มด้วยการรู้สึกกายดูกายกายานุปัสสนา รู้สึกลงไปในร่างกายเรื่อยๆแล้วเราจะรู้ความจริง ร่างกายนี้คือตัวทุกข์ ที่พระเจ้าบอกทุกข์ให้รู้ ร่างกายนี้คือตัวทุกข์ ทุกข์เพราะความแก่เพราะความเจ็บเพราะความตาย จิตใจยอมรับธรรมดาได้ ร่างกายจะแก่จะเจ็บจะตายจิตที่ยอมรับความเป็นธรรมดาของร่างกายได้จะไม่มีความทุกข์นะ เพราะฉะนั้นเราภาวนาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราภาวนาแล้วจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย แต่เราจะแก่เราจะเจ็บเราจะตาย อย่างองอาจกล้าหาญ เรารู้สึกธรรมดา มีชีวิตอยู่สมมติ มีชีวิตอยู่ ห้าสิบปีนะ ก็อยู่อย่างคนฉลาดมีชีวิตเหลือปีเดียว ก็อยู่อย่างคนฉลาด อะไรเกิดขึ้นในร่างกายเราไม่ทุกข์ เนี่ยการเจริญสติปัฏฐานนะคือการเรียนรู้ความจริง ความจริงในร่างกาย รู้ว่ามันคือตัวทุกข์ จิตปล่อยวางร่างกาย ต่อไปอะไรเกิดขึ้นในร่างกาย ใจมันจะไม่ทุกข์ สติปัฏฐานอย่างอื่นก็ยังมีอีก รู้ความรู้เวทนา ความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ เวทนาเกิดในสองที่เกิดในร่างกายกับเกิดในจิตใจ ถ้าเรามีสติรู้สึกร่างกายอยู่ด้วยนะเนืองๆรู้สึกร่างกายบ่อยๆเราก็จะรู้จักเวทนาในร่างกาย แล้วก็รู้ร่างกายนี้ เต็มไปด้วยความทุกข์นะ ไอ้ที่ว่าสุขสุขนั้นแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ทุกข์อีกแล้ว คนหนุ่มคนสาวทุกข์ไหมทุกข์นะ หิวข้าวก็ทุกข์ใช่ไหมปวดเมื่อยก็ทุกข์นะไม่สบายก็ทุกข์นะ เพราะฉะนั้นเวลาเรามีสติรู้สึกร่างกายนะเราก็จะเห็นทุกข์ของร่างกายไปด้วย เวทนามีอีกอันหนึ่งเวทนาทางใจ อันนี้เป็นของที่หัดดูได้ง่ายๆเลยนะเวทนาทางใจ เรารู้สึกเอา ขณะนี้ จิตใจเราสุขหรือจิตใจเราทุกข์หรือจิตใจเราไม่สุขไม่ทุกข์ คอยรู้สึกไปเรื่อยๆคอยรู้คอยดูไปเรื่อยๆต่อไปเราจะเกิดปัญญาเราจะเห็นความจริง ของเวทนานะ คือเวทนาทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าสุขหรือทุกข์ หรือว่าอุเบกขาเฉยๆเกิดขึ้นแล้วดับไปทั้งสิ้น อย่างเราไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงทัศนาจรอะไรเนี่ยเรามีความสุขเราไปคุยกับเพื่อนมีความสุขนะในใจเรามีความสุขใช่ไหม เรามีสติรู้เราก็จะเห็นว่าความสุขมันของชั่วคราว อยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับ ความสุขที่เราดิ้นรนแสวงหานะด้วยความเหนื่อยยากด้วยความลำบากมากมาย เราพยายามมากมายนะที่จะรักษาความสุขที่มีแล้ว เริ่มแต่พยายามแสวงหาความสุขให้ได้มา ได้ความสุขมาแล้วก็ต้องรักษาเอาไว้ สุดท้ายมันรักษาไม่ได้ อย่างสมัยหนุ่มๆนะเราก็อยากมีแฟน หาแฟนสวยๆได้แฟนสวยๆมาเรามีความสุข พออยู่ด้วยกันไม่นานนะ ความรู้สึกแบบเดิมมันก็เปลี่ยนไป จากความสุขหวือหวือหวาหวานะมันกลายเป็นความรู้สึกที่มั่นคงขึ้นมาแทน เนี่ยมันเปลี่ยนนะ งั้นไอ้ความสุขที่ดิ้นรนหานะมันเป็นของชั่วคราวเท่านั้นนะ บางคนอยู่กันนานๆไปนะก็ทะเลาะกัน ไม่พอใจ เคยอยู่กันแล้วมีความสุขไหม กว่าจะได้แต่งงานกันนะเก็บเงินไปแต่งงานตั้งนานนะ กว่าจะจีบให้สาวรักเราได้ก็ตั้งนานอะไรเงี้ย พออยู่ไปนานๆไปนะบางทีก็ ไม่มีความสุขที่อยู่ด้วยกันแล้ว เราดิ้นรนหาความสุขนะเราเหนื่อยแทบตายเลย แต่ความสุขอยู่กับเราแป๊บเดียว ก็หนีไปแล้ว เราเกลียดความทุกข์ แต่เวลาที่ใจเรากระทบอารมณ์ที่ไม่ถูกใจใจเรามีความทุกข์ เรานึกถึงคนที่เราเกลียดเนี่ยใจเราก็มีความทุกข์ ห้ามได้ไหมว่าอย่าคิดถึงคนที่เราเกลียด ไม่มีใครห้ามได้ เพราะฉะนั้นความทุกข์นะถึงเราพยายามปิดกั้นความทุกข์ในใจเราพยายามปิดกั้นไม่ให้มันเกิด ก็กั้นมันไม่ได้ห้ามมันไม่ได้ เรามีตาเราจะเห็นแต่รูปที่ดีที่ถูกใจได้ไหมก็ไม่ได้มีตาขึ้นมาก็ต้องเห็น ทั้งสิ่งที่ชอบทั้งสิ่งที่ไม่ชอบ มีหูก็ต้องได้ยิน ทั้งสิ่งที่ชอบสิ่งที่ไม่ชอบมีใจก็คิดเรื่องที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้าง เราห้ามมันไม่ได้ เวลาเราไปคิดเรื่องที่ไม่ถูกใจไหมใจเรามีความทุกข์เกิดขึ้นเราก็ห้ามมันไม่ได้ เราห้ามไม่ได้ตั้งแต่ความคิดแล้ว ความทุกข์ที่เกิดจากความคิดเราก็ห้ามไม่ได้ แล้วไปเกลียดมันจะมีประโยชน์อะไรไหมยิ่งเกลียดมันยิ่งทุกข์นะ ไล่มันก็ไม่ได้ เนี่ยเราเฝ้ารู้เฝ้าดูนะเราก็จะเห็นว่าเวทนาทั้งหลาย ล้วนแต่ของไม่เที่ยงไม่ว่าสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยง แล้วก็เป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้สั่งไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจอยาก ถ้าใจยอมรับความจริงตรงนี้ได้นะใจก็จะเข้าสู่ความเป็นกลาง ไม่หิวความสุขแล้วก็ไม่เกลียดความทุกข์ ใจที่เข้าถึงความเป็นกลางไม่ดิ้นรน ก็เข้าถึงความสงบสุขที่แท้จริงได้ เห็นไหมการที่เรามีสติปัฏฐานเรียนรู้เวทนานะสุดท้ายใจเราเป็นกลาง เรียนรู้ร่างกาย ใจเราก็เป็นกลางต่อร่างกายเรียนรู้เวทนาใจก็เป็นกลางต่อเวทนา เมื่อไหร่ใจเราเข้าสู่ความเป็นกลางใจเราก็จะพ้นจากความทุกข์นะไม่มีความดิ้นรนต่อไป ใจที่ไม่เป็นกลางเพราะมีความอยากความอยากทั้งหลายแหละล้วนแต่เป็นของไม่มี ไม่มีจริงอะ หลอกหลอกเราให้วิ่งไปเรื่อยๆแสวงหาไปเรื่อยๆแล้วเราก็ไม่ได้มา ถึงได้มาก็อยู่ชั่วคราวรักษาไว้ไม่ได้ เพราะงั้นพระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ทุกข์นะร่างกายนี้เป็นทุกข์ เวทนาทั้งหลายนะ เป็นของไม่เที่ยงเป็นอนัตตา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับก็เรียกว่าเป็นทุกข์เหมือนกัน ถ้ามันเป็นสุขจริงเราก็สั่งมันได้นี่เราสั่งมันไม่ได้ สติปัฏฐานมีอีกนะคือดูจิตที่เป็นกุศลอกุศล เราก็จะเห็นว่าจิตเราเดี๋ยวก็เป็นกุศลเดี๋ยวก็เป็นอกุศลเราเลือกไม่ได้บังคับไม่ได้ สั่งว่าอย่ารักบางทีมันก็รักอย่าโลภมันก็โลภ สั่งว่าอย่าโกรธมันก็โกรธ บอกว่าอย่าหลงนะรู้สึกตัวไว้นะมันก็หลง เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูความจริง เราก็จะเห็นว่า จิตใจนะเป็นของบังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าจิตที่เป็นกุศลหรืออกุศล เสมอกันหมด อันนี้เป็นขั้นเจริญปัญญานะกุศลและอกุศลเท่าเทียมกันคือเกิดแล้วดับ แต่ในขั้นจริยธรรมเนี่ย ทำความดีไว้อย่าทำความชั่วเพราะความชั่วจะนำผลคือความทุกข์มาให้ ทำความดีแล้วเราจะมีความสุขนะ แต่ในขั้นเจริญปัญญาทำสติปัฏฐานเราจะเห็นดีกับชั่วเสมอกัน คือเกิดแล้วดับเหมือนเหมือนกัน ใจก็จะไม่หิวความดีไม่เกลียดความชั่วนะ แล้วก็ไม่ถูกความชั่วย้อม จิตใจสงบสุข สติปัฏฐานอีกอันหนึ่งคือเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่ธรรมะเป็นรูปธรรมนามธรรม กุศลอกุศลทั้งหลายก็เป็นแค่สภาวะธรรมเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปทั้งสิ้น อันนี้จะละเอียดนะแล้วละเอียดถึงที่สุดจะเป็นเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเรื่องของอริยสัจ เราจะรู้กระบวนการที่ความทุกข์เกิดขึ้น ความทุกข์อยู่ๆไม่ได้เกิดขึ้นเองนะมีเหตุถึงเกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้ ได้เรียนรู้อันนี้ยากหน่อยแต่ว่าเอาไว้ทีหลังนะ เรียนของที่เรียนง่ายรู้กายไป รู้ความรู้สึกสุขทุกข์ในร่างกายในจิตใจไปรู้ใจที่เป็นกุศลอกุศลไป แล้ววันหนึ่งเราจะเข้าไปสู่ ธรรมะระดับสูง คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็มีหลายบท บทที่สูงที่สุดเรียกว่าสัจจบับ คือจะรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจ ถ้ารู้อริยสัจแจ่มแจ้งเมื่อไหร่นะจิตก็หลุดพ้นเมื่อนั้น เมื่อก่อนตอนหลวงพ่อภาวนานะหลวงพ่อเห็นจิตนะ บางทีจิตก็วางจิตลงไปไม่ยึดจิต แล้วเดี๋ยวก็หยิบจิตขึ้นมาอีก หยิบจิตขึ้นมานะทำยังไงมันก็ไม่วาง แต่ดูไปจิตมันเป็นไตรลักษณ์มันก็วางแล้วก็หยิบอีก นะ วางวางหยิบหยิบอย่างเงี้ยในใจลึกๆนะมันรู้ว่าเรายังขาดสิ่งบางสิ่งอยู่ เรายังไม่รู้สิ่งบางสิ่งอยู่ เราถึงปล่อยวางจิตไม่ได้ ภาวนาตั้งนานนะ ใช้เวลานานเลย กว่าจะเข้าใจว่าจริงๆสิ่งที่เราขาดนะคือความรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจ เราไม่เห็นความจริงว่า ตัวจิตผู้รู้นะไม่ใช่จิตกระจอกงอกง่อยนะจิตผู้รู้ที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ย มันมีความสงบมีความสว่าง แต่มันเป็นตัวทุกข์ มันยังโง่อยู่ มันสงบสว่าง แต่ยังไม่สะอาดเพราะมันยังโง่อยู่มันปนเปื้อนด้วยกิเลส มันโง่อะไร มันไม่รู้ความจริงของตัวเอง ว่าตัวเองแหละคือตัวทุกข์ เรียกว่าไม่รู้ทุกข์ก็คือไม่รู้อริยสัจ วันใดที่เราภาวนาจนเราเห็นไอ้ตัวจิตผู้รู้ของเราที่ว่าสงบสว่างนะ จริงๆก็มีกิเลสซ่อนอยู่นะคือความไม่รู้ของเราไม่รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจ คือไม่รู้ทุกข์นั่นแหละ เราเห็นว่าตัวจิตผู้รู้เป็นตัวบรมสุข สะอาดสว่างผ่องใสดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ ต้องภาวนากันนานนะกว่าจะรู้แจ้งแทงตลอด จิตผู้รู้ที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ย มันเป็นศูนย์รวม ของความไม่รู้ ของอวิชชา แท้จริงแล้วมันก็ตกอยู่ใต้กองทุกข์เช่นเดียวกับจิตชนิดอื่นนั่นแหละ แต่ทำไมเราต้องพัฒนาจิตผู้รู้ขึ้นมา เพื่อใช้จิตผู้รู้เนี่ย ไปตัดตอนให้จิตผู้หลงมันขาดเป็นช่วงๆแล้วเราก็จะเห็นว่าจิตผู้หลงเกิดแล้วก็ดับจิตผู้รู้เกิดแล้วก็ดับจิตทุกชนิดเกิดแล้วดับ งั้นถ้าไม่มีจิตผู้รู้นะเดินปัญญาไม่ได้ จะดูกายมันก็เป็นกายเราแต่ถ้ามีจิตผู้รู้มันก็เห็นว่ากายเป็นของถูกรู้กายไม่ใช่เรา จะเดินปัญญาด้วยการดูเวทนาถ้าไม่มีจิตผู้รู้มันก็ดูไม่ได้มันกลายเป็นเราสุขเราทุกข์ ถ้ามีจิตผู้รู้เราก็เห็นนะ สุขทุกข์ไม่ใช่เราเป็นของถูกรู้ถูกดู กุศลอกุศลก็ของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเรา แล้วขั้นสุดท้ายเนี่ยเข้ามาที่ตัวจิตผู้รู้นี่แหละ เราก็เห็นนะจิตผู้รู้เกิดแล้วก็ดับเช่นเดียวกับจิตชนิดอื่นนั่นแหละ เราก็หมดความสำคัญมั่นหมายนะที่จะยึดถือจิตผู้รู้ ปล่อยวางได้ จิตผู้รู้หรือเหมือนเรือ ยังเดินทางกลางทะเลอย่าทิ้งเรือต้องมีเรือ เมื่อถึงฝั่งแล้วค่อยทิ้งเรือ เมื่อเราจะถึงฝั่งของพระนิพพานเราก็วางจิตผู้รู้แล้วก็ก้าวขึ้นสู่ฝั่งของพระนิพพาน นะ เหมือนอย่างเราไปยืนเรือเทียบท่าแล้ว เราจะขึ้นจากเรือไปที่ท่าเรือมันต้องกระโดด กระโดดข้ามไป ทิ้งเรือแล้วก็ข้ามไป ปล่อยวางผู้รู้ก็ไปสู่พระนิพพาน นะ อ่ะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ ภาวนานะทำอกทำไปอย่าทอดทิ้งการปฏิบัตินะ ให้ใจเราอยู่กับธรรมะธรรมะก็จะอยู่กับเรา ใจเราทิ้งธรรมะธรรมะก็ไม่อยู่กับเรา ไม่มีใครเป็นเพื่อน คู่ชีวิตเราได้ตลอดหรอกนะ มีแต่ธรรมะเป็นเพื่อนคู่ชีวิตเราตลอด อยู่กับธรรมะจนวันตายนะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วท่านบอกว่าท่านมีธรรมะเป็นสรณะนะ ขนาดพระพุทธเจ้ายังเอาธรรมะเป็นสรณะเลยไม่ใช่เอาคนนั้นคนนี้เป็นสรณะ งั้นพยายามพัฒนานะ รักษาศีล ทำสติปัฏฐานไป แล้วเราจะเข้าถึงธรรมะ